สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับก็คลิปนี้จะเป็นเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับโดยใช้นะครับ สูตรทั้งหมด นะครับก็เพิ่มมาเป็นห้าสิบเอ็ดสูตรนะครับผมห้าสิบเอ็ดสูตรนะครับ ก็ ใช้สถิติตั้งแต่สิบหกมีนาคมหกสองนะครับผม นะครับเดี๋ยวก็ ให้ดูสูตรก่อนนะครับผมสูตร นะครับ ก็มีทั้งหมดห้าสิบเอ็ดนะครับ ห้าสิบเอ็ดสูตรนะครับผม ก็ ผมจะทำ นะครับแต่ละสูตรออกมานะครับ นะครับเดี๋ยวก็จะให้ดูนะครับในส่วนของ ใช้สถิตินะครับตั้งแต่สิบหก นะครับสิบหกมีนานะครับก็ตอนนั้นก็ใช้แค่สามสิบหกสูตรนะครับผม จนถึงปัจจุบันก็จะเป็นห้าสิบเอ็ดสูตรนะครับผม นี่นะครับ นะครับผม เอ่อ สำหรับงวดประจำวันที่สิบหกตุลานะครับก็มาดูกันเลยนะครับ ผมจะใช้นะครับผมจะใช้ นะครับ ก็คือถ้าเขียน ห้าสิบเอ็ดสูตรนะครับมันก็จะเยอะผมก็เลยจะใช้นะครับ ตัวเลขนะครับศูนย์ถึงเก้านะครับศูนย์ถึงเก้าแล้วครับ ก็แล้วก็จะมา หาว่าศูนย์มีกี่ตัวนะครับผมหนึ่งมีกี่ตัวนะครับผมเนี่ย เอา เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยนะครับผม สำหรับเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์ ผมทำออกมาแล้วแหละครับก็คือ ไม่สามารถทำเป็นสูตรเดียวได้นะครับ มันไม่ครอบคลุมนะครับก็จะใช้ทั้งห้าสิบเอ็ดสูตรนะครับมาดูเลขศูนย์กันเลยครับผม เลขศูนย์ที่เราใช้ นะครับว่าจะมีกี่ตัวนะครับทั้งหมดห้าสิบเอ็ดสูตรนะครับก็มีแค่ นะครับเนี่ยหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวละ หรือว่าจะมีหนึ่งตัวนะครับ อ่าหนึ่งตัวนะครับผมก็ใส่ไปแล้วศูนย์มีหนึ่งตัวนะครับ ศูนย์มีหนึ่งทีนี้มาดูเลขหนึ่งนะครับผม มาดูเลขหนึ่งนะครับ นะครับก็เลขหนึ่งนะครับมาดูเลขหนึ่งนะครับอันนี้สองแล้วใช่ไหมมีสองตัวแล้วหนึ่ง สองนะครับผม นะครับ สาม สี่ สี่ตัวแล้วนะครับสี่ตัวแล้วเนี่ยห้าหก ห้าหกหกตัวแล้วครับ ก็จะหาได้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมันจะ ใช้เวลาเยอะเกินไปนะครับ ก็คือหนึ่งมีหกตัวนะครับ ผมคิดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ สอง มีห้าตัวนะครับผม สามนะครับผม สามมีห้าตัวนะครับ สี่มี แปดตัว ห้ามี ห้าตัว หก มีหกตัวนะครับ เจ็ด มีสองตัวนะครับ แปด มีแปดตัวนะครับ แล้วก็เก้ามีสองตัวนะครับ ก็คือทั้งหมดนี้ศูนย์ถึงเก้านะครับ ศูนย์ถึงเก้าเราใช้ห้าสิบเอ็ดสูตรนะครับ ก็คือ สำหรับ มีหนึ่งสูตรที่ มีศูนย์นะครับ มีหนึ่งสูตรที่บอกว่าดับนะครับ หนึ่งมีหกสูตรที่บอกว่าดับ สองมีห้าสูตรที่บอกว่าดับนะครับ สามมีห้าสูตรที่บอกว่าดับ สี่มีแปดสูตรที่บอกว่าดับนะครับ แล้วก็ห้ามีห้าสูตรที่บอกว่าดับ หกมีห้าสูตรที่บอกว่าดับ เจ็ดมีสองสูตรที่บอกว่าดับ แปดมีแปดสูตรที่บอกว่าดับ และเก้ามีสองสูตรที่บอกว่าดับนะครับ ก็เราจะ คัดออกมานะครับผมคัดออกมาก็ใช้นะครับสูตรที่น้อยที่สุดให้ตัวนั้นเป็นตัวเด่นนะครับ ก็คือ ศูนย์นะครับมีหนึ่งตัวนะครับ ศูนย์นะครับผมมีหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ เจ็ดและ เก้านะครับเจ็ดและเก้านะครับ ก็จะได้เลขเด่นก็คือศูนย์ เจ็ด เก้านะครับ เป็นแค่แนวทางของสูตรเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับ ศูนย์นะครับผมและเจ็ดนะครับและเก้านะครับผม ศูนย์คือตัวเด่นนะครับมีหนึ่งสูตรสองตัวเด่นนะครับ มีสองสูตรและอ่ะเจ็ดตัวเด่นนะครับมีสองสูตรแล้วก็เก้าตัวเด่นมีสองสูตรนะครับผม ก็จะเป็น เอ่อ ศูนย์ เจ็ด เก้านะครับผม ก็ได้ สามตัวนะครับ นะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามนะครับเลขช่องดับหวยเด็ดนะครับในครั้งต่อไปคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็คลิปต่อไปผมก็จะ เอาสถิตินะครับเลขดับล่างนะครับเลขดับล่างก็คือเป็นหน่วยล่างนะครับ มาตัดนะครับหรือว่าจะเพิ่มตัวเลขตัวไหนนะครับผม พูดง่ายๆก็คือ ใช้ สูตรดับสนิทนะครับ มาตัดกลุ่มนี้นะครับ หรือว่าจะเอากลุ่มนี้ออกหรือว่าจะเอาตัวไหนเข้ามาแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ อย่าลืมนะครับ ติดตามไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม